เฮ้ยเมื่อกี้ที่ก๊อฟไม่น่าพลาดได้นะวะ เออกว่าจะได้หัวไอ้ฮาร์ดมึงมาดูไอ้ก๊อฟยุบดิ คุย เออ ยุบกับมึงอ่ะ <laughs> ยุบแบบไอ้อันยองอ่ะ ด่านป้อมเมื่อกี้น่ะ เอ๋เจ๊ก๊อฟเอาโหดสามสามต่อสิบสี่ โอ้โหสามสามสามสี่ต่อสิบสี่ชนะไหมล่ะ เล่นห้าสิบตัว ไอ้ที่นี่สามห้าสิบสี่ห้าสิบตัวเมื่อเข้ามาดีหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งอ่ะ ยุบเรารหัส อ่าไปเล่นดีมาเออเฮียเนี่ย
แขนแขนแขน
แขนได้ยังมีแขน
โถ่
วายวายตายไปดิวะ โอ้โหไอ้ที่ก๊อฟ ไม่รู้ไอ้ก๊อฟไม่ไอ้ก๊อฟถ่ายคลิปดิ แต่มีคลิป ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ เริ่มทำกูกูไม่เอาอ่ะ กูไม่เอาอ่ะเป็นกูเว้ยป่ะ ไม่รู้ถ่ายก๊อฟอ่ะ โหควายพ่อ
เฮ้ย
ยับดิเฮียยับขึ้นกว่าโจรอีกอ่ะ เจ็ดต่อสิบเจ็ดมึงมาดูดิโหยตุ๊ดเอ้ยไม่ได้มีพวก พยานอะพยานใช่ไหม พาคนมาดูเยอะๆเนี่ยมันจะได้เป็นพยานนะเฮีย ดูยศยังรู้เลยปั๊มมาเฮีย ยศสี่เอ็ดเอ้ยเก้าสิบเอ็ดเอ้ยไอสัตว์ร้อยหนึ่งไอ้เฮีย ไม่ให้มึงไอสัตว์ วีร้อยห้าแล้วอ่ะกูมีโค้กถาวรกูตกใจกูแล้ว ไม่ให้ ไอ้แรปเพจลำเพจเฮีย ลำเพจอ่ะ เออได้มา ไม่ให้ไม่เอา เนี่ยแม่แม่มึงอ่ะมึงไปหาเขายุบอ่ะ
ตัวเดียวไอ้ก๊อฟเนาะ
ไอ้ก๊อฟตัวเดียวไอ้ก๊อฟ เอาดิพุ่งเข้าไปดิโหยสัตว์อย่าอย่าไอ้นี่มึงนี่ทำไมวะจะหาแม่มึง ฮะ มาชักช้าหาแม่มึงเหรอเร็วดิ ไอ้ยันยองขี้แพ้สัตว์เร็วดิวิตายดิเนี่ยตายดิอ้าวที่เขาโง่มากเลย
โอ้ยกอล์ฟไอ้เหี้ยตัวเดียวโคตรยื้อเลย
เออยังก๊อฟยื้อทำไมวะตัวเดียวเนี่ย เออ
ยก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 
อายุไปไปยุไปไปยุไป เออเหรอแค้นเหรอแค้นเหรอแค้นเหรอเฮ้ยแค้นเหรอ ไปไปยุบไปไปยุบไปตุ๊ดตุ๊ดกากาอีจับไปยุบ เอาหัดมันมาเล่นมา มันคงให้เหรือมั้ง มันคงออก